คุณเคยซื้อมะนาวแพงสุดลูกละกี่บาท 10 บาทก็เคยใช่ไหมล่ะ เพราะภัยแล้ง บางคนจะดีกว่านะคะ ถ้าทุกๆฤดูเราสามารถซื้อมะนาวได้ในราคาเดียวอย่างมะนีมะนาว มะนาวแช่แข็งคุณภาพเท่าคั้นสดจากเชียงใหม่ไบโอเวกกี้และสวทช.เขาร่วมมือกัน สดอร่อยเก็บได้นานค่ะ รายละเอียดจะน่าสนใจสักแค่ไหน เดี๋ยวโอสรุปให้ฟังค่ะ มะนาวเนี่ยถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจนะคะที่อยู่คู่ครัวไทยช่วยชูรสชาติให้แทบทุกจานอาหารไทยมีความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ถูกปากคนทั่วโลกมากยิ่งขึ้นเราใส่ในแทบจะทุกจานเมนูโดยเฉพาะเมนูแซ่บใช่ไหมหรือแม้แต่น้ำจิ้มต่างๆของเราต้องมีความอมเปรี้ยวทำเอาทั่วโลกติดใจในความอร่อยของอาหารรสเด็ดของประเทศไทยค่ะแต่แน่นอนนะคะว่าราคาของมะนาวในแต่ละฤดูกาลก็มีราคาที่ไม่เท่ากันอย่างช่วงฤดูแล้งทำให้มะนาวขาดตลาดมะนาวก็มีราคาแพงลูกนึงนี่5 บาท8 บาทหรือบางทีปาเข้าไปถึง10 บาทเลยทีเดียวแต่ช่วงไหนมะนาวราคาถูกโอ้โหทั้งกระจาดเททิ้งก็มีกระจาดหนึ่งเหมาไปเลย5 บาทก็ยังเคยมีค่ะในเรื่องต้นทุนของราคามะนาวที่มันมีความผันผวนแบบนี้แน่นอนนะคะว่ามันส่งผลกระทบโดยตรงต่อตัวผู้ประกอบการร้านอาหารเครื่องดื่มต่างๆรวมถึงตัวผู้บริโภคอย่างเราเองนี่แหละค่ะแต่ถ้าเราจะมีมะนาวราคาถูกราคาเดียวใช้ได้ตลอดทั้งปีอย่างมะนีมะนาวมาใช้ล่ะคะ จุดเริ่มต้นมาจากคุณเกตคงพรทวีวัฒน์จากบริษัทเชียงใหม่ไบโอเวกกี้เป็นคนคิดค้นและก็พัฒนาขึ้นมาค่ะด้วยความร่วมมือกับนาโนเทค สวทช.เนื่องจากเขามองเห็นความผันผวนของราคามะนาวลูกช่วงไหนแพงก็แพงหูฉีกช่วงราคาถูกก็ถูกเททิ้งกระจาดกระทบตั้งแต่ชาวสวนผู้ประกอบการและผู้บริโภคตามลำดับเพราะทำธุรกิจแปรรูปสินค้าอยู่แล้วเขาจึงหยิบเอามะนาวสายพันธุ์ตาฮิติซึ่งมีจุดเด่นก็คือไร้เมล็ดทนแดดทนฝนปลูกได้ตลอดทั้งปีแถมยังมีราคาดีจากไร่กาญจนาจังหวัดลำปางมาแปรรูปซะเลยโดยคั้นสดๆบรรจุลงถุงและแช่เยือกแข็ง ปลอดภัยไร้สารเคมีแถมเก็บได้ยาวๆไปเลย2 ปีในช่องแช่แข็งขายได้เลยในราคาเดียวใครจะขายแพงแค่ไหนราคาไหนไม่เกี่ยวเลยค่ะเพราะมะนีมะนาวเขาขายได้ในราคาเดียวตลอดทั้งปีเลยจ้า
จริงแล้วมันเนื่องจากผมเป็นลูกเกษตรกร เห็นราคาสินค้าเกษตร เห็นผลผลิตที่มันราคาตกต่ำถึงฤดูกาลเนี่ยมันขายไม่ได้ราคา เวลาราคาแพงก็ไม่มีสินค้าขาย มันก็มีโจทย์ในความคิดว่าเราจะเข้าสู่อุตสาหกรรมนี้ในอนาคต แปรรูปอย่างเดียวเนี่ยมันมีองค์ประกอบเยอะ เราก็เน้นเรื่องของการทำงานวิจัย เรื่องของการพัฒนาเรื่องของการใช้เทคโนโลยี ในอนาคตเราก็คงทำในแนวทางนี้พัฒนาอาหารที่มีความปลอดภัยมีคุณภาพ ให้สอดคล้องกับไลฟ์สไตล์หรือความเป็นอยู่ในยุคใหม่ๆ ซึ่ง มันเร่งรีบการที่เราจะกินผักมันเป็นโอกาสที่ยากมากซึ่งถามว่าทุกคนรู้ไหมว่าผักเนี่ยสำคัญแต่โอกาสที่เราจะเข้าถึงนี่ยากมากเลยในสำหรับไลฟ์สไตล์ที่เป็นอยู่น้ำมะนาวเนี่ยประเทศเราเป็นประเทศที่ผลิตมะนาวเยอะมากไม่มีใครคิดว่าวันหนึ่งทำไมต้องมาใช้น้ำมะนาวแช่แข็งแต่มันเป็นไปแล้ววันนี้มันไม่ใช่น้ำมะนาวแช่แข็งอย่างเดียวมันเป็นน้ำมะนาวเฉพาะสเปคที่ตลาดต้องการไปแก้ pain point ไปแก้ไอ้ปัญหาที่เขาประสบอยู่
มะนาวตาฮิติเนี่ยราคาเท่ากันกับมะนาวพันธุ์อื่นๆ แต่ว่าของเราในลูกใหญ่กว่า น้ำเยอะกว่ากลิ่นก็หอม ทนแดด ทนแล้ง ทนฝน ทนศัตรูพืช ไม่ต้องฉีดสารเคมี ถ้าใครลองตาฮิติแล้วจะติดใจครับ คุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์ที่ซื้อมะนาวพันธุ์ตาฮิติไปบริโภค คุณจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน
ส่วนใครที่กังวลในเรื่องของความสดไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะมะนีมะนาวแม้จะเก็บนานก็ยังสดได้มาตรฐาน เพราะเทคนิคแช่แข็งพิเศษค่ะ อย่างตามปกติเนี่ยถ้าเรานำน้ำมะนาวมาคั้นสด แล้วก็แช่เก็บไว้ในช่องแข็งเนี่ยมันจะมีผลต่อเรื่องรสชาติของน้ำมะนาวที่จะมีการเปลี่ยนแปลงไปใช่ไหมคะแต่เรื่องนี้จะไม่เกิดขึ้นกับมะนีมะนาว เพราะจุดเด่นอยู่ที่การเก็บด้วยการแช่แข็งที่จุดเยือกแข็งแบบฟรีซพิเศษเลย เมื่อนำมาละลายเวลาจะใช้ก็ไม่กระทบกับเรื่องของรสชาติ และสามารถเก็บในตู้เย็นช่องปกติ ก็อยู่ต่อได้อีกถึง 3 เดือนเลยทีเดียวค่ะ และรสชาติอร่อยเหมือนกับวันแรกที่คั้นออกมาจากลูกเลย สดอร่อยได้มาตรฐานด้วยเทคโนโลยีที่เรียกว่า Lime ID ค่ะ เพื่อให้สามารถคงรสชาติแล้วก็กลิ่นสดๆจากลูกเอาไว้ได้เนี่ยต้องบอกว่าเขามีการนำเอาเทคโนโลยีที่เรียกว่า Lime ID มาตรวจสอบคุณภาพของมะนีมะนาว โดยการผสานเทคโนโลยีจมูกอิเล็กทรอนิกส์หรือ eNose ร่วมกับ AI เข้าตรวจสอบและประมวลผลคะแนนน้ำมะนาวเพื่อให้ได้มาตรฐาน มากไปกว่านั้นนะคะ นักวิจัยได้พัฒนา Lime ID จนสามารถใช้ทดสอบกับพืชผลอื่นๆ นอกจากมะนาวได้อีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นการต่อยอดนวัตกรรมที่จะมาช่วยยกระดับสินค้าทางการเกษตรของไทย ให้มีมูลค่าสูงขึ้น สมกับคำที่ว่าทำน้อยแต่ได้มาก แก้ pain point ต่างๆ ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ และเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรอย่างยั่งยืนค่ะ
ตัวมะนีมะนาวเนี่ยใช้เทคนิคในเรื่องของการแช่แข็งแบบลักษณะของ cryogenic freezing หรือการแช่เยือกแข็งพิเศษ โดยใช้อุณหภูมิต่ำมาก ๆ มันจะสามารถที่จะทำลายเอนไซม์ที่ส่งผลกับคุณภาพของน้ำมะนาวได้ มันก็เลยทำให้เวลาที่ละลายเอามาใช้เนี่ยลักษณะของกลิ่นรสชาติ สีของน้ำมะนาวเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงน้อยมาก เทียบเคียงกับมะนาวสดมากกว่าผลิตภัณฑ์ในท้องตลาด หลังจากที่เราผลิตแล้วนะครับก่อนที่เราจะส่งสินค้าให้กับผู้บริโภค เราต้องมั่นใจก่อนว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยทุกล็อตเนี่ยมันเหมือนกัน ปกติเนี่ยเราก็จะใช้คนชิม ตัวเทคโนโลยีที่เราเอามาใช้ในการช่วยเนี่ยก็คือเป็น Electronic Nose ที่ต่อเข้ากับ Machine Learning นะครับหรือว่าระบบ AI เพื่อที่จะ test ผลิตภัณฑ์ แล้วออกมาเป็นลักษณะเป็นสกอร์โดยที่เรา train ตัว AI ก่อนว่าเราต้องการรสชาติแบบนี้ อาจจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้ อย่างน้อยที่สุดก็คือช่วยเพิ่มมูลค่าของสินค้าภาคการเกษตร
และใครที่สนใจมะนีมะนาว น้ำมะนาวแช่แข็งคุณภาพเทียบเท่าน้ำมะนาวคั้นสดๆทุกวัน แต่สามารถซื้อได้ในราคาเดียว ก็สามารถที่จะหาซื้อได้แล้วที่ห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะคะ และหากผู้ประกอบการท่านใดนะคะ มีความสนใจที่ต้องการจะพัฒนาผลิตภัณฑ์ และก็เวชสำอางของท่านให้มีจุดเด่นที่มีความแตกต่าง สามารถติดต่อไปได้เลยค่ะที่ FoodSERP ของ สวทช ค่ะ โทรเบอร์ข้างล่างนี้เลยนะคะ 02 564 7000 ค่ะ